สวัสดีค่ะ ดิฉันนลินาทางสันนิมิสกุล พยาบาลประจำแผนกศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาล BNH ค่ะ ค่ะในช่วงสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ หลายๆ บริษัทก็ได้ลดความเสี่ยงโดยการให้พนักงานได้ work from home กันนะคะ เพื่อที่จะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ถึงเราจะไม่ได้เข้าไปทำงานในออฟฟิศนะคะ แต่การนั่งทำงานที่บ้านก็มีความสำคัญต่อสุขภาพของเราเช่นกันค่ะ ค่ะและในวันนี้ค่ะโรงพยาบาล BNH นะคะ จึงได้เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู และการกายภาพบำบัดมานะคะ เพื่อให้ความรู้และตอบข้อสงสัยต่างๆกันนะคะ ค่ะ ดิฉันค่ะ ขอแนะนำแพทย์หญิงประเนตรทิพย์รินแก้วการนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูและกายภาพบำบัดค่ะ วันนี้คุณหมอก็จะมาตอบคำถามหลาย ๆ ท่านที่สงสัยเกี่ยวกับการดูแลตนเองในช่วง work from home นะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วคุณหมอจะเข้าไปตอบคำถามให้กับทุกท่านค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มคำถามกันเลยนะคะ ว่าคำถามแรกนะคะ ก็ หลาย ๆ คนสงสัยค่ะ คุณหมอว่า เวลาเราทำงานที่บ้านเนี่ยค่ะ โต๊ะทำงานหรือสถานที่ทำงานนะคะ มีความสำคัญกับการ work from home มากน้อยแค่ไหนคะ
โอเคค่ะ ถ้าเกิดในแง่ของอาการปวดเมื่อยนะคะ ก็คือมีผลก็คือมีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่มีผลนะคะ คือการที่เรานั่งทำงานต่อเนื่องนานๆ หรือว่าสรีระท่าทางในการนั่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็มีผลเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีคำแนะนำในการนั่งทำงานเพื่อให้แบบท่านี้ผ่อนคลายที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นสรีระที่อยู่ในลักษณะธรรมชาติที่สุด คือกระดูกคอกระดูกสันหลังตั้งตรงนะคะ ลักษณะมันจะเป็นเหมือน ถ้าเวลาเรานั่งเนี่ยก็คือคอเราควรจะตรง เพราะฉะนั้นขอบระดับสายตาเนี่ยก็คือควรจะตรงกับขอบจอมอนิเตอร์ด้านบนนะคะ อย่างเวลาเราใช้คีย์บอร์ดเนี่ยข้อศอกเนี่ยถ้าเราอยู่ในลักษณะ 90 องศาข้อมือตั้งตรงเนี่ยก็จะทำให้ตัวบ่าเราเนี่ยมีความผ่อนคลายนะคะ หลังก็ควรจะตรง แล้วก็มีที่ support หลังก็จะทำให้กระดูกสันหลังอยู่ในท่าธรรมชาติ เท้าก็ควรจะวางราบกับพื้นแบบพอดีพอดีนะคะ ซึ่ง ในกรณีที่เป็นแล็ปท็อปเนี่ย ตัวมอนิเตอร์กับตัวคีย์บอร์ดมันจะค่อนข้างติดกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาที่วางให้คีย์บอร์ดยกขึ้น อาจจะต้องมีตัวคีย์บอร์ดแยก เพื่อที่จะให้จัดให้สรีระเป็นอย่างนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือต่อให้นั่งดีแล้วก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆค่ะ ทั้งหมดนี้ถึงจะช่วยได้ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเวลาเรานั่งทำงานที่บ้านเนี้ยค่ะ ควรจะนั่งนานต่อเนื่องกันไม่เกินกี่ชั่วโมงดีคะ
อ๋อ จริงๆแล้ว ไม่ควรจะนั่งนานเลยนะคะ ถ้าเกิดในลักษณะของงานวิจัยเนี่ยเขาแนะนำให้ไม่ควรนั่งเกิน 30 นาทีด้วยซ้ำนะคะ คือ 30 นาทีเนี่ยเราควรจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ อาจจะประมาณ 2-3 นาที 5 นาที หรืออาจจะแค่มองไกลๆ
อืม
ขยับคอเปลี่ยนท่าบ้างนะคะ ถ้า ภาพรวมของการทำงานเรา ทำงานถึงสัก 8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีคำแนะนำว่าเราควรที่จะ มีช่วงที่เรายืน หรือว่าช่วงที่เปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
2-4 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆการนั่งทำงานต่อเนื่องนานๆก็คือไม่แนะนำนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วถ้าเกิดว่าที่บ้านเราเนี้ยค่ะบ้านแต่ละคนก็จะมีพื้นที่จำกัดเนาะแล้วถ้าเกิดว่ามีพื้นที่น้อยจำเป็นต้องนั่งทำงานที่พื้นเนี้ยค่ะหรือนั่งทำงานบนเตียงคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างอะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ จริงๆแนะนำคล้ายๆ2คำถามแรกเลยนะคะ ก็คือว่าท่าทางที่นั่งเนี่ยก็ควรจะผ่อนคลายอย่างขาเนี่ยเรานั่งบนพื้นเราก็ต้องเหยียดไปอยู่แล้ว หรือว่าเป็นนั่งขัดสมาธิใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนของคอส่วนของหลังเนี่ยเราสามารถจัดได้ให้อยู่ในลักษณะตรงท่าธรรมชาติแล้วก็ไหล่ผ่อนคลายนะคะ
อืม
ที่สำคัญอย่าลืมเปลี่ยนอิริยาบถเป็นระยะนะคะ ทุก 30 นาทีก็เปลี่ยนท่าบ้างลุกขึ้นมายืนบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่งทำงานที่บ้านนานๆเนี่ยค่ะบางคนก็จะมีความเครียดอยากรู้ว่าความเครียดหรือความวิตกกังวลเนี่ยค่ะจะทำให้เราเกิดการแบบปวดคอบ่าไหล่หรือหลังได้บ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ คือความเครียดเนี่ยจริงๆแล้วมีผลมากนะคะ อย่างแรกก็คือเวลาเราเครียดเนี่ย ถ้าลองสังเกตตัวเองนะคะ เราจะมีการเกร็งกล้ามเนื้อบางส่วนไม่รู้ตัวนะคะ บางคนก็ยักไหล่นิดๆ บางคนก็เกร็งแขนนิดๆ บางคนก็จะแบบเกร็งคอก้มไว้ต่อเนื่องนานๆนะคะ ซึ่งการเกร็งค้างท่าเดิมนานๆ หรือว่าเอียงไปบางข้างนานๆเนี่ย มันทำให้กล้ามเนื้อจากที่ในลักษณะผ่อนคลายเนี่ยกลายเป็นหดเกร็ง แล้วก็อาจจะฟอร์มเป็นปมกล้ามเนื้อขึ้นมา หรือที่เราเรียกว่า trigger point นะคะ ซึ่งผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจากไอ้ก้อนที่ไม่ปวดเนี่ยก็จะมีอาการปวดขึ้นมาได้ ก็เป็น myofascial pain syndrome นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราเครียดเนี่ย เราจะพักผ่อนไม่เต็มที่ เรามักจะอาจจะเป็นการนอนหรือการพักระหว่างวันเนี่ยไม่เต็มที่ทำให้ เลือดที่ไปเลี้ยงส่วนที่สำคัญก็คือพวกกระดูกสันหลังกระดูกคอเลี้ยงไม่เต็มที่ทำให้อาการปวดเนี่ยก็ตามมาได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นความเครียดมีผลมากค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วคือหลังจากมีความเครียดแล้วเราเริ่มมีการปวดแล้วเงี้ยค่ะระหว่างที่เราทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเราก็จะมักรู้สึกว่าเราแบบปวดบริเวณต้นคอไหล่หรือเอวอยู่เสมอค่ะอาการพวกนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้บ้างไหมคะ
อ๋อค่ะ คือคำว่า Office Syndrome เนี่ยมันเป็นเหมือน fashion term ทั่วๆไปที่คนใช้เรียกลักษณะการปวดกล้ามเนื้อที่เกิดจากการนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ ซึ่ง การปวดที่เราเจอเนี่ยไม่ใช่ทุกอันที่เป็นออฟฟิศซินโดรมบางอันบางคนอาจจะเป็นกระดูกคอเสื่อมก็ได้ เป็นกระดูกคอทับเส้นประสาท เป็นคอเคล็ดก็ได้ เพราะว่าดูจากภาพโครงสร้างของ ตัวกระดูกคอกระดูกหลังนะคะ ก็จะมีหลายส่วนที่ทำให้ปวดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอบคำถามนี้ก็คือว่าถ้ามีอาการปวด ก็อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ถ้าเกิดใครเริ่มมีอาการปวดนะคะ
ค่ะ
ก็ รู้สึก ใช้ชีวิตประจำวันแล้วไม่ค่อยสบายแล้วปวดมากก็แนะนำมาพบกับคุณหมอปรึกษาให้คุณหมอแนะนำดีกว่าก่อนที่เราจะกลายเป็นโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาถ้าเรานั่งหน้าคอมทำงานเป็นเวลานานๆติดกันหลายชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกแบบปวดเมื่อยแล้วเริ่มตึงอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะว่าต้องทำยังไง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ <laughs> จริงๆก็จะกลับไปแนะนำคล้ายๆข้อแรกๆที่ถามมานะคะก็คือว่าจริงๆเราไม่ควรจะปล่อยให้เรานั่งทำงานต่อเนื่องแบบหลายๆชั่วโมงนะคะเรา ควรจะมีการพักเบรกนะคะการพักเบรกแบบ30นาทีแล้วเปลี่ยนท่านิดๆเนี่ยยังไงมันจะเป็นการช่วยลดอาการปวดอยู่แล้วนะคะร่วมกับถ้าเกิดว่าเรามีการยืดกล้ามเนื้อสมมุติว่าเบรกแล้วเรามายืดกล้ามเนื้อเล็กน้อยบางท่าเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยมันก็จะเป็นการสลับการใช้มัดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ปมกล้ามเนื้อที่จะฟอร์มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะคะท่าทางต่างๆก็อยู่ในสรีระที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบคำถามว่าถ้าปวดแล้วต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ได้
ค่ะ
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 ก็เดี๋ยวเรามา ถามคุณหมออีกนิดนึงว่าอยากจะให้คุณหมอแนะนำการออกกำลังกายสำหรับการอยู่ที่บ้านในช่วงที่
ค่ะ
มีการระบาดของโควิด -19 เพื่อที่จะได้แข็งแรงแล้วก็สู้กับโรคนี้กันไปอะค่ะ
อ๋อค่ะ คือโควิด -19 เนี่ยมันก็คือการติดเชื้อไวรัสอย่างหนึ่งนะคะก็คือพูดง่ายๆเหมือนเราเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะป้องกันตัวเราได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันของร่างกายเราซึ่งการเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยการออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือ คำว่าออกกำลังกายหมายถึงว่า ไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ใช่ว่านั่งอย่างเดียวหรือนอนอย่างเดียวคือมีการลุกทำ activity บ้างซึ่งมันก็มีงานวิจัยที่เขาแนะนำว่าถ้าเรามี aerobic exercise นะคะเช่นเดินเร็ววิ่งปั่นจักรยานหรือว่าเต้นลักษณะนี้ค่ะถ้าได้ถึงประมาณ30นาทีถ้าได้5วันต่อสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสลดการเกิด การติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนได้ถึงเกือบ 50% นะคะแต่จริงๆเราอาจจะไม่ต้องถึงขนาด5วันก็ได้นะคะแค่เราออกกำลังกายถึงประมาณ20นาทีเนี่ยเขาก็พบว่า สารบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคือมีอะไรก็ได้การเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ทำต่อเนื่องเป็นประจำ3วัน5วันยังไงก็ดีกว่าที่เราอยู่เฉยๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญภูมิคุ้มกันคือ ต้องทานอาหารที่เหมาะสมอะค่ะโปรตีนพอวิตามินพอพักผ่อนพอรวมๆกันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันดีป้องกันโรคได้
อืม
ค่ะ
ก็ต้องออกกำลังกายกันบ้างนะคะถึงจะไม่ทุกวันแต่ก็ขอให้มีบ้างแล้วก็พร้อมกับทานอาหารให้เป็นประโยชน์ให้ครบ 5หมู่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะอยากถามความเห็นเกี่ยวกับการออกกำลังกาย outdoor หรือตามสวนสาธารณะอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ทำอะไรได้บ้างคะมากน้อยแค่ไหนแล้วเราสามารถป้องกันได้ยังไงบ้างอะค่ะ
outdoor ค่ะ จริงๆในช่วงนี้ถ้าเป็น outdoor อะส่วนใหญ่เราก็ยังไม่แนะนำนะคะแต่ว่าเข้าใจบางคนก็อยู่ในบ้านเยอะๆมันก็มีความเครียดนะอุดอู้นะคะถ้าเกิดจะออกไปข้างนอกจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีคนเลยเนี่ยดีที่สุดนะคะถ้าไม่มีคนดีมากแต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นสมมุติเราอยากไปเดินเร็วอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยให้ทิ้งระยะห่างจากคนข้างหน้าประมาณ5เมตรนะคะถ้าวิ่งเนี่ยเราแนะนำให้ทิ้งระยะห่างประมาณ10เมตรส่วนปั่นจักรยานเนี่ยประมาณ20เมตรเพราะอะไรเพราะว่า สมมติเรานึกภาพเวลาที่เราวิ่งนะคะหรือเดินเนี่ยมันจะมีเขาเรียก flow stream เหมือนเป็นอากาศที่เป็น flow ไปถึงคนด้านหลังนะคะซึ่ง เวลาที่เราหายใจเนี่ยไอ้ droplet ของละอองที่เราหายใจเนี่ยมันก็จะไปข้างหลังได้ถ้าเราวิ่งตามใครอยู่เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อเพราะตอนออกกำลังกายเราจะไม่ได้ใส่แมสอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวคาร์บอนไดออกไซด์คั่งนะคะเพราะฉะนั้น ก็คือดีสุดออกในบ้านได้ก็ออกในบ้านถ้าไม่ไหวจริงๆก็ออกไปข้างนอกไม่มีคนก็ดีกว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องทิ้งระยะห่างให้เหมาะสมค่ะ ค่ะ
แล้วหลายคนมีข้อสงสัยมากเลยค่ะคุณหมอเวลาถ้าเราออกกำลังกาย
ค่ะ
outdoor แล้วแบบเหงื่อออกเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะอยากจะรู้ว่าไอเหงื่อเนี่ยสามารถทำให้ติดเชื้อไวรัสได้ไหมคะ
อ๋อ คือจริงๆไม่มีผลคืออย่างตัวโควิด -19 เนี่ยมันก็คือ เป็นเกี่ยวกับการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นเวลาที่จะติดต่อเนี่ยก็เกิดจากการหายใจไอจามแล้วมีละอองออกมาแต่ถ้าเกิด เรา ออกกำลังกายไปหอบเหนื่อย พูดเยอะหรืออะไรสักอย่างแล้วมันมี droplet มาติดตามตัวตัวเราเหนียวมีเหงื่อออกอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็ เป็นส่วนที่ติดได้แต่ว่า
อืม
แพร่ออกทางเหงื่อเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะคะค่ะ
ไม่ใช่ อาจจะเป็นจากการสัมผัส
ใช่ใช่
ใช่ก็คือมี droplet จากทางปากจมูกแล้วก็มาสัมผัสกับเหงื่อทำให้เป็นแพร่เชื้อโรคไปได้
อ่า อ่าใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
แล้วนอกจากคำถามที่คุณหมอตอบมาไม่ทราบว่ามีอะไรที่เราควรจะระวังหรือเพิ่มเติมในการทำงานที่บ้านอีกไหมคะ
อ๋อจริงๆก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะอย่างแรกก็คือเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะคะทุก30นาทีนะคะจัดถ้าทำงานกับคอมก็จัดลักษณะของคอมอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสมกับสรีระของเรานะคะแล้วก็อีกอย่างที่ช่วยได้มากคือยืดกล้ามเนื้อนะคะก็อาจจะทำแทรกไประหว่างที่เราเปลี่ยนอิริยาบถหรือบางคนเขาก็จะทำแบบ วันหนึ่งมาทำเลยจริงจังรอบหนึ่งอาจจะประคบอุ่นช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะลดอาการตึงเกร็งของกล้ามเนื้อที่เกิดจากการที่เราแบบนั่งอยู่ที่เดิมทำงานนานๆได้นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับข้อมูลจากคุณหมอกันมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะหากท่านใดยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์แล้วก็คุณหมอก็จะมาทยอยตอบให้นะคะ ค่ะอย่าลืมจัดสถานที่ทำงานที่บ้านให้เหมาะสมนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของเรานะคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
แพทย์หญิงประเนตรทิพย์รินแก้วการนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้ดิฉันและคุณหมอก็จะขอลาไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
และคอยติดตามสาระดีๆด้านสุขภาพจากโรงพยาบาล BNH ได้ใหม่ในโอกาสถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ